ไอ้ท่านพระสงฆ์ข้าเจ้านี่เขาเอื้อนว่าสมมติที่สงฆ์คนทั่วไปแบบเฮานี่ยนะผิดพลาดได้แต่เป็นอย่างเขาคือว่าโอ้ยเขาลบขาไหวเฮ็ดบุญนะพระสงฆ์เราจะได้บุญได้กุศลเพื่อนมีศีลศีลส,สองร้อยสเจ็ดขอ้อหนึ่งเขาเห็นได้ง่ายๆเพื่มมอนบ่มีครอบบ่มีครัวบ่ม,มีลูกบ่มีเมียเฮ็ดหยั่งขึ้นมาเป็นของส่วนรวมเพื่อนซิกออกไปตายออกไปเพื่อนไม่ได้ขายเอาไปน้าเพื่อนไม่ได้ินมากงเพ่เอาไปน้า แต่คนโดยทั่วไปเท่าเหตุปุบเป็นของค่อยค่อยตายไปก็ะแตมลโมลนกตกไปอยู่ลูกอยู่หลานเป็นของสงไยมาอยู่กับักษาโตต,ต,ต่อไปอันนี้คือความประเสริฐของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าฮัลสิาเพนบบประเสริฐได้จังไหที่ว่าโอ้ยพออยู่เฮือนแม่อยู่เฮือนให้ก่อหดพระมันเป็นไปบ่ได้แมนแต่ละจากครอบครัวยังหละบ่ได้แล้วฉะนั้นเฮาจะไปเทียบเพิินกับพระ เฮาละสิ่งที่มันหยาบหยาไม่ได้ก่อนนะเออพระทรงองค์เจ้านีนะ่เปรียบดังกับไฟกองใหญ่เฮาปฏิบัติดีนะกรเมเได้บุญได้กุศลแต่ถ้าเฮาปฏิบัติชั่วนได้อันไหนได้บาปกันหลายพระคือกันบวชเข้ามาประพฤติปฏิบัติอยู่ในสิ่ในธรรมบุญกุศลหลายแกผูให้ท่านและแกตัวของเพื่อนเองแต่เมื่อใดที่เพื่อนปฏิบัติบดีปฏิบัติผิดบ,บ,บาปกันหลายคือกัน จ่ว่าพระสงฆ์ขอาเจ้าคือไฟกองใหญ่ถ้าตอถือก,ก็ได้คุณถ้าตอพิษเด้มันไหมหัวได้โทษ